จับสลากให้เด็กๆมีกำลัง
เออ นะครับต่อไปนะครับรางวัลยืนทั้งหลังเบิร์ดนะครับแต่คุณเอาไปก่อน มาเรามีรางวัลพิเศษอีกนะครับอ่ะให้ไปนะครับเออผ้าพันคอนะครับหนึ่งนะครับมือนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งไอ้ยมนะครับลูก
จกสลาก
น้องแม็กมาน้องแม็กมาอยู่ไหนครับน้องแม็กมามาลูกเออแม่ตีไปแล้วนะครับตรงนี้
จกสลากจัดปีใหม่กันนะคะทุกคน
เออ อ่าพิเศษไปอีกหนึ่งนะครับน้องแม็กมา
จกสลาก
หมายเลขหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองหลานมีปุ่นลูกหลานมีชมนะครับมือนี้นะครับผีไม่เฮ็ด
ค่ะ บ้านสวน จับสลากเล่นกันปีใหม่นะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องมาสวนเฮานะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดคุณเมเตนะครับทั้งไอ้ยมเออลูกหลานมีชม
นะคะ มีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วย
บ้านเลขที่แปด
มีคณะกรรมการหมู่บ้าน
ต้องไล่เพิ่นฟังกันครับ
จัดงานปีใหม่นะคะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะเป็นสิริมานะครับ เออเอาคักๆ เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ ไปอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณที่รับชม
หมายเลขมา เรามีรางวัลพิเศษอีกนะครับอ่ะให้ไปนะครับเออผ้าพันคอนะครับหนึ่งนะครับ มือนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งไอ้ยมนะครับลูกเป็นสิริมานะครับ
จกสลาก
เออเอาคักๆ เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ นะครับทั้งไอ้ยมเออลูกหลานมีชม
นะคะ มีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วย
บ้านเลขที่แปด
มีคณะกรรมการหมู่บ้าน
ต้องไล่เพิ่นฟังกันครับ
จัดงานปีใหม่นะคะ
ขอบคุณนะครับอ่ะพิเศษอีกแล้วนะครับพิเศษไปอีกแล้วนะครับแม็กมาเก็บพิเศษไปเบิดแล้วจานเลี้ยงเจ้าว่าฮอดอก
ผู้ใหญ่ใจดี จัดปีใหม่ มีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
เออเหลือแต่น้ำขวดนั่นแหละแรงรางวัลจริงๆนะอยู่ข้างหลังเบิดนะครับหมายเลขเดียวยศหลังเบิดนะครับ พิเศษแอนพิเศษอีกนะครับพิเศษอีกหวย
<laughs>
น้องแม็กมา น้องแม็กมาอยู่ไหนครับน้องแม็กมามาลูกเออแม่ตีไปแล้วนะครับตรงนี้
จกสลาก
เออมา เรามีรางวัลพิเศษอีกนะครับอ่ะให้ไปนะครับเออผ้าพันคอนะครับหนึ่งนะครับ มือนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งไอ้ยมนะครับลูกหลานมีปุ่นลูกหลานมีชมนะครับมือนี้นะครับผีไม่เฮ็ด
จกสลากค่ะ บ้านสวน จับสลากเล่นกันปีใหม่นะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องมาสวนเฮานะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดคุณเมเต
จัดปีใหม่กันนะคะทุกคน
อ่าพิเศษไปอีกหนึ่งนะครับน้องแมงมา
จกสลาก
หมายเลขหนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง
จัดปีใหม่กันนะคะทุกคน
อ่าพิเศษไปอีกหนึ่งนะครับน้องแมงมา
จกสลาก
หมายเลขหนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง
จัดปีใหม่กันนะคะทุกคน
อ่าพิเศษไปอีกหนึ่งนะครับน้องแมงมา
จกสลาก
หมายเลขหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองหลานมีปุ่นลูกหลานมีชมนะครับมือนี้นะครับผีไม่เฮ็ด
นะคะ บ้านสวน จับสลากเล่นกันปีใหม่นะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องมาสวนเฮานะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดคุณเมเตให้นะครับ เพนสิริ เออ
เพนสเล
เด็กหญิงเพนสิริ เอ
เด็กหญิงเพนสเล
อมาเนอะครับเด็กหญิงเพนสิริมานะครับ เออเอาคักๆ เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ <laughs> ทั้งไอ้ยกนะครับเออ เหลือตะโตะนะครับตอนนี้ <laughs> สิบเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินนอนบ้าน
นะคะ
นะครับทั้งไอ้ยมเออลูกหลานมีชม
มีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วย
บ้านเลขที่แปด
มีคณะกรรมการหมู่บ้าน
<laughs> ต้องไล่เพิ่นฟังกันครับ
จัดงานปีใหม่นะคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ อ่ะทั้งไอ้ยกนะครับเออ เหลือตะโตะนะครับตอนนี้ <laughs> สิบเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินนอนบ้านมา เรามีรางวัลพิเศษอีกนะครับอ่ะให้ไปนะครับเออผ้าพันคอนะครับหนึ่งนะครับ มือนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งไอ้ยกนะครับลูกทั้งไอ้ยกนะครับเออ
จกสลาก
เหลือตะโตะนะครับตอนนี้ <laughs> สิบเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินนอนบ้านนะครับเออห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเจ็ดนะครับน้องแมงม่าหนึ่งสองเออหนึ่งสองลูก
นะคะ
การมีปุ่นลูกหลานมีชมนะครับมือนี้นะครับผีไม่เฮ็ด
บ้านสวน จับสลากเล่นกันปีใหม่นะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องมาสวนเฮานะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดคุณเมเต น้องธันวา ไหนน้องธันวานะครับน้องธันวา มาลูกมา
โอ้ย
เออน้องธันวา
คือมันนั่งอยู่หนา
เอารางวัลที่ น้องแม็กมา น้องแม็กมาอยู่ไหนครับน้องแม็กมามาลูกเออแม่ตีไปแล้วนะครับตรงนี้
จกสลาก
เออ ทั้งไอ้ยกนะครับเออ เหลือตะโตะนะครับตอนนี้ <laughs> สิบเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินนอนบ้านพิเศษอีกไหมลูก เออนะครับนี่ละธันวา น้องธันวาหมายเลขไหนนะครับ เพนสิริ เออ
เพนสเล
เด็กหญิงเพนสิริ เอ
เด็กหญิงเพนสเล
อมาเนอะครับเด็กหญิงไปอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณที่รับชม
หมายเลขเงินรางวัลจริงๆนะอยู่ข้างหลังเบิดนะครับหมายเลขเดียวยศหลังเบิดนะครับ พิเศษแอนพิเศษอีกนะครับพิเศษอีกโอ้ยพิเศษอีกไหมลูก เออนะครับนี่ละธันวา น้องธันวาหมายเลขสารมีปุ่นลูกหลานมีชมนะครับเบอร์นี้นะครับปีไม่เฮ็ด
อะค่ะ บ้านสวน จับสลากเล่นกันปีใหม่นะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องมาสวนเฮานะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดคุณเมเตเป็นสิริมานะครับ เออเอาคักคัก เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ
จับสลากให้เด็กๆมีกำลัง
เออ นะครับต่อไปอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณที่รับชม
หมายเลขเป็นสิริมานะครับ เออเอาคักคัก เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ เป็นสิริมานะครับ เออเอาคักคัก เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ นะครับทั้งไอ้ยมเออลูกหลานมีชม
นะคะ มีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วย
บ้านเลขที่แปด
มีคณะกรรมการหมู่บ้าน
ต้องไล่คนฟังคัก
จัดงานปีใหม่นะคะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะทั้งไอ้ยมนะครับเออ เหลือตะโตะนะครับตอนนี้ สิเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินฮ้อนๆไปทั้งไอ้ยมนะครับเออ เหลือตะโตะนะครับตอนนี้ สิเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินฮ้อนๆไปหลานมีปุ่นลูกหลานมีชมนะครับเบอร์นี้นะครับปีไม่เฮ็ด
ค่ะ บ้านสวน จับสลากเล่นกันปีใหม่นะคะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องมาสวนเฮานะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดคุณเมเต
จับสลากให้เด็กๆมีกำลัง
เออ นะครับต่อไปอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณที่รับชม
หมายเลขทั้งไอ้ยมนะครับเออ เหลือตะโตะนะครับตอนนี้ สิเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินฮ้อนๆไป น้องแม็กมาน้องแม็กมาอยู่ไหนครับน้องแม็กมามาลูกเออแม่ตีไปแล้วนะครับตรงนี้
จกสลากโอ้ย
เออ ให้เบิ้งแล้วนะครับพิเศษนะครับ โอ้พิเศษนะครับ อ่านะครับ
ขอบคุณนะคะ
เป็นสิริมานะครับ เออเอาคักคัก เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ มาเรามีรางวัลพิเศษอีกนะครับอ่ะให้ไปนะครับเออผ้าพันคอนะครับหนึ่งนะครับ มือนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งไอ้ยกนะครับลูก
จกสลาก
พิเศษนะครับพิเศษไปอีกแล้วนะครับหนึ่งพิเศษนะครับว้ายนะครับรางวัลยืนทั้งหลังเบิร์ดนะครับแต่คุณเอาไปก่อน น้องธันวา ไหนน้องธันวานะครับน้องธันวา มาลูกมา
โอ้ย
เออน้องธันวา
คือมันนั่งอยู่หนา
เอารางวัล
จัดปีใหม่กันนะคะทุกคน
อ่าพิเศษไปอีกหนึ่งนะครับน้องแมงมา
จกสลาก
หมายเลขหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองเป็นสิริมานะครับ เออเอาคักคัก เอาน้ำแข็งมาลูกพอได้น้ำขวดไปล่ะ พิเศษนะครับพิเศษไปอีกแล้วนะครับหนึ่งพิเศษนะครับว้ายไปอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณที่รับชม
หมายเลข <laughs> พิเศษนะครับไม่เตได้พิเศษนะครับพิเศษหนึ่งพิเศษแล้วนะครับนะครับ เพนสิริ
เออ
เออ
เพนสเล
เด็กหญิงเพนสิริ เอ
เด็กหญิงเพนสเล
อมาเลยครับเด็กหญิงทั้งไอ้ยมนะครับเออเหลือตะโตะนะครับตอนนี้ <laughs> สิบเปียวมาไหมเออใส่เข้าดาวเบื้องบ้ากินฮ้อนๆไป <laughs> พิเศษนะ